วัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูแนน วิถีผู้สาวเลี้ยงงัว คอกงัวบ้านๆ ไร่กาญจนา&ฟาร์มฮักนะคะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้คุณครูแนนบ่ได้พาพี่น้องมาเลี้ยงงัวเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิพาไปเฮ็ดภารกิจอีกภารกิจหนึ่ง หรือว่าอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนอกจากเลี้ยงงัวนะคะพี่น้อง คืออิหยัง พี่น้อง สิพาไปเบิ่งว่าอีกอาชีพหนึ่งที่คุณครูแนนสิพาไปเฮ็ดมื้อนี้คืออิหยังนะคะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้อง มาไปเบิ่งพร้อมๆ กันกับครูแนนเลยจ้า
นี่เลยจ้า อีกหนึ่งอาชีพที่คุณครูแนนเฮ็ดนะคะ ก็คือการปลูกมันสำปะหลังนั่นเองจ้า แต่ก่อนนะคะก็สิใช้คนปลูกนะคะ แต่ว่าทุกมื้อนี้เทคโนโลยีทันสมัยนะคะ เขาพัฒนาการมีเครื่องปลูกค่ะ นี่เลยนะคะ หางปลูกค่ะ มื้อนี้คุณครูแนนก็ได้รับมอบหมายให้มาขึ้นหางปลูกป้อนลำมันนั่นเองจ้า มื้อนี้เฮามาปลูกนำกันอยู่สามคนจ้า มีพ่อ มีแนน แล้วก็มีตาเบิดนะคะ นี่เลยจ้า เฮาก็เอาลำมันขึ้นใส่หางปลูกแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ไปปลูกมันสำปะหลังกับครูแนนกันเลยจ้า แต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าหางปลูกของพ่อครูแนนเพิ่นใช้ยี่ห้ออิหยังนะคะ มื้อนี้คุณครูแนนก็สิบอกว่าหางปลูกที่คุณพ่อของครูแนนนะคะ เลือกใช้ก็คือหางปลูกของมังกรฟ้าค่ะพี่น้อง สั่งจากทางไกลแต่ว่าเพิ่นบริการดีส่งฮอดบ้านนะคะ นี่เลยถูกใจพ่อหลายนะคะพี่น้อง ตอนนี้คุณครูแนนก็ขึ้นหางปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สิพาพี่น้องไปปลูกมันสำปะหลังโดยการใช้เครื่องปลูกนั่นเองจ้า วิธีการบ่ยากเลย ไปเบิ่งกันกับครูแนนเลยนะคะ นี่เลยจ้า เฮาก็สิใส่ลำมันลงท่อหม่อง PVC ที่เห็นเมื่อกี้นี่ล่ะค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ก็สิออกมาแบบสวยงามนะคะ เป็นคลองคูมันแบบสวยโดยที่คนเฮาบ่ได้ย่างเหยียบคือสมัยตะกี้นะคะ ก็ลดเวลาในการปลูกลงนี่เลยจ้า เป็นการใส่ท่อนมันลงท่อ ก็สิมีเครื่องสับ แล้วก็เครื่องรีดคลองเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง นี่เลยจ้า เฮามาปลูกมันเลาะน้ำพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ครูแนนว่าแต่ปลูกมันอยู่ทะเลพี่น้อง ปลูกไปบรรยากาศก็ดีไปค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งคลื่นน้ำก็กระทบฝั่งอยู่จั่งซี้ค่ะ อันนี้คือหางเขื่อนลำปาวเด้อค่ะพี่น้อง มันไล่น้ำนะคะพี่น้อง น้ำบกเฮาก็จั่งสิได้ปลูกนะคะ นี่เลยจ้า จากที่เฮาปลูกไปแล้วหนึ่งหางรถไถนะคะ เฮาก็สิมาเอาลำมันไปปลูกอีกนะคะ เพื่อที่ให้มันเสร็จนะคะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาปลูกอยู่นำกันอยู่ประมาณ 5 ไร่นะคะพี่น้อง นี่เลยนะคะ ก็เป็นการกำลังเอาลำมันขึ้นใส่หางรถไถค่ะพี่น้อง เพิ่นอาจสิสงสัยว่าหางรถไถหนึ่งได้จักคองหรือว่าได้จักคูมันนะคะ ก็อยู่ที่ว่าลำมันนั่นสิใหญ่สิยาวสิน้อยสิสั้นนะคะ ก็สิอยู่ประมาณ 5 ถึง 6 คองต่อหนึ่งหางรถไถนะคะ นี่เลยจ้า ตอนนี้คุณครูแนนกับพ่อกำลังเอาลำมันขึ้นใส่หางรถไถเพื่อที่สิไปปลูก มื้อนี้เฮาทำการปลูกด้วยกันอยู่ 5 ไร่ค่ะพี่น้อง มาปลูกนำกันสามคนนะคะพี่น้อง ก็บ่ยากค่ะ นี่เลยพ่อก็สิเป็นผู้ไถค่ะ ครูแนนก็สิเป็นผู้ป้อนลำมันด้านหลังนะคะ เห็นไกลๆ บ่ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ก็สิมีอีกคนหนึ่งย่างตามเก็บตก เพื่อลำมันนี่มันสิล้มนะคะพี่น้อง เฮาก็สิย่างเบิ่งความเรียบร้อย ถ้าปลูกหลายไร่เฮาก็สิใช้คนตามหลายนะคะ แต่ว่าก็สิประหยัดเวลาในการปลูกลงกว่าสมัยแต่กี้นะคะ ที่เฮาใช้คนย่างปลูกย่างเหยียบนะคะ นี่เลยก็สิเป็นการลดเวลาในการปลูกของเฮาลงนะคะ เพราะว่าเฮามีหางปลูกในเทคโนโลยีในการปลูกมันสำปะหลังเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ก็สิเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมของคุณครูแนนในช่วงวันหยุดที่มาเฮ็ดธุรกิจกับพ่อนะคะ ก็คือการปลูกมันสำปะหลังด้วยหางปลูกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณครูแนนนำแหน่เด้อจ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 5 ไร่นี่เลยก็เป็นธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ที่คุณครูแนนมาเฮ็ดในช่วงวันหยุดนะคะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกมันสำปะหลังด้วยเครื่อง หรือว่าหางปลูกนั่นเองค่ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ครูแนนนำแหน่เด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ